ที่สองอีกอันนี้ก็ยิ่ง น่าพิศวงงงงันนะ <coughs> กลางคืนมานั้นท่านเป็นในกลางคืน พอตื่นเช้ามา เลยเรียกพระในวัดนั้นองค์ที่เชื่อถือได้ละเข้ามากระซิบกันทำไมผมถึงฝันอย่างนี้ว่างั้น ถามฝันเลยเนี่ยเณรสมของเรานี่นะว่างั้นชี้เลยนะเณรสมอยู่ในวัดเรานี่นะมันขโมยมาจากนรก คือข้อเปรียบเทียบเหมือนกับว่าไอ้พวกที่ติดคุกติดตาราง โทษเบาบางแล้วเขาก็ออกไปใช้งานนอกงานนามันขโมยนี้ตอนนั้นนะ ตอนที่เขาปล่อยตัวให้ไปใช้งานนั้นงานนี้เพราะจวนจะออก จากคุกจากตารางแล้วอันนี้ควรจะติดนรกแล้วเขาก็ลามือบ้าง มันขโมยจากนรกมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเณรสมบอกว่าเณรสมนี่นะว่างั้นเลยเชี่ยวเลยเราพูดเฉพาะเราเราคอยดูนะเณรนี่นะว่างั้น มันฝันแม่นยำเหลือเกินเมื่อคืนนี่ <coughs> ยมบาลเข้ามาแล้วเมื่อคืนนี้ว่าไง มาหาท่าน จะมาเอาเณรนี่ไป ท่านขอบิณฑบาตยังไงบิณฑบาตยังไงก็ไม่ได้การที่เขามานี่เขามาในนามของกรรมเณรเองว่างั้นนะไม่ได้มาด้วยอำนาจบาหลวงจากที่ไหนมาด้วยอำนาจแห่งกรรมของเณรนี่เองเณรนี่ขโมยจากนรกมาเกิดเป็นมนุษย์ว่างั้นแล้วมาบวชเป็นเณรอยู่ในวัดนี้ชื่อสม บอกตัวเลยเจ้าชื่อสมว่างั้น พอตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาผ้ามากระซิบกระซาบเป็นยังไงยังเป็นอย่างนี้เณรนี่ก็ดีๆอยู่นะ เขาบอกวัน <coughs> เนี่ยตอนเย็นวันนี้เนี่ย 3 ทุ่มเขาจะมาเอาเณรนี่ว่างั้น เนี่ยก็จวนเวลาแล้วเณรนี่ก็ปกติอยู่เป็นยังไง <coughs> เขาจะมาเอาเณรนี่ไป เณรนี่ขโมยมาจากนรกว่างั้นนะ มาบวช ชื่อเณรสม เราพิจารณาเอารู้เฉพาะเราแล้วคอยดูเป็นยังไงคำฝันอันนี้ทำไมมันถึงกระเทือนใจเอามากมายเมื่อคืนนี้แล้วคอยดูเณรสมนี่ <coughs> แล้วก็พูดกันเฉพาะตอนนั้นพระเณรพระที่เข้าใจกันได้นะ คอยดูเณรนี่ไปยังไง <coughs> แล้วขอบิณฑบาตยังไงเขาก็ไปรอนี่มาปฏิบัติศีลธรรมแล้วก็ขอถือให้โอกาสปฏิบัติศีลธรรมต่อไปก็ได้กรรมเณรนี่ยังหนัก อยู่ยังอยู่ไม่ได้ว่าต้องไปเสวยกรรม มาขอบิณฑบาตยังไงก็ไม่ได้ทำไมก็ไม่ได้ทำไมจึงไม่ได้ว่าขอกันทำไมไม่ได้ผมมานี่มาในนามของกรรมนั่น <coughs> ผมไม่ได้มาในนามของผู้ใดผู้หนึ่งนะในนามของกรรมเณรเองนะ เพราะงั้นจึงอนุญาตไม่ได้เพราะกรรมไม่อนุญาตว่างั้นนะ พระเถระองค์นั้นท่านก็นิ่งเลยยอมรับเขาแล้วคอยฟังแต่เหตุการณ์ <coughs> พอ 2 ทุ่มขึ้นมาเณรเริ่มไม่สบาย ถ่ายท้องนั่นเห็นไหมล่ะ3 ทุ่มเขาบอกว่า3 ทุ่มเขาจะมารับเณรนี่ไป บอกชัดเจนเลยบอกเรานี่ก็ทราบกันได้ชัดเจน พอ2 ทุ่มเณรเริ่มเจ็บท้องปวดท้องถ่ายท้องออกมาสุดท้ายเป็นเลือดออกมาเลย เห็นจะไม่ไหวแล้วนี่นะ ก็เข้าแล้วเข้าเรื่องความฝันนั่นแน่เข้ามาแล้วแล้วยังไงก็เอาเตือนเณรมันหมดหวังแล้วแหละว่า ก็เตือนเณร เณรนี่มาก็มาด้วยบาปด้วยกรรมมาบุญก็มาบาปกรรมก็มาด้วยกันบุญก็คือขโมยมาก็มาบวชก็เป็นบุญส่วนคนขโมยนั้นเป็นกรรมยังไม่หมดโทษขโมยมาเณรนี่จะต้องได้เสวยทั้งบาปทั้งบุญนั่นแหละ แล้วเณรนี่เอาให้ตายไปด้วยความสงบใจนะอย่าปล่อยพุทโธท่านสอนพุทโธให้นะ เอาจะเป็นยังไงมองดูแล้วมันอ่อนลงอ่อนลงถ่ายเป็นเลือดออกมา เมื่อคำฝันนั้นแม่นยำแล้วนั้นจนจะเข้าถึง 100% แล้ว แล้วก็เณรสอนเณรนั้นด้วยความสงบและเณรนี่ก็ตายด้วยความสงบเหมือนกันนะ เพราะท่านสอนอรรถสอนธรรมเต็มเม็ดเต็มหน่วยให้เณรเชื่อบุญเชื่อกรรมนี่แหละบุญกรรมเป็นอย่างนี้แหละให้ดูเอาใครเห็นไม่เห็นก็ตามบุญกรรมของเจ้าของหากเห็นเจ้าของรู้เจ้าของเองบังคับเจ้าของเองนั่นให้เณรเชื่อตัวเองนะว่าแล้วให้เชื่อพุทโธ ว่างั้นให้ตายกับพุทโธลมหายใจขาดขาดกับพุทโธนะบอก เณรเอาเวลาจะไปก็ไปด้วยความสงบจริงๆสงบเงียบไปเลยนั่นก็ไปกับพุทโธนั่น นี่แหละ ท่านเจ้าคุณองค์นี้ คำฝันของท่านแม่นยำมากนี่มาถึงเณรนี่แหละที่เลยเล่าให้ฟังนะ แม่นยำที่สุดถึงเวลาไปเลยจริงๆเณรสมนี่นะนี่นะนี่นะอยู่ ในวัดเรานี่นะมันดีๆอยู่นี่นะทำไมเป็นอย่างนี้ว่า นี่แหละอำนาจกรรมเรามองไม่เห็น แต่เรื่องสายกรรมสายญาณมันบันดลบันดาลให้ท่านฝันให้เห็นก่อนแล้ว มันจะเป็นอย่างนั้นเลยนี่จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นอย่างที่ว่าพวกเราทั้งหลายทั้งวัดไม่เคยใครรู้เลยนะไม่รู้ มีแต่ท่านองค์เดียวฝันเป็นอย่างนั้นถึงมากระซิบกัน ความเป็นจริงก็เป็นอย่างที่ว่า 100% ไปเลยนี่แหละอำนาจแห่งกรรมเราไม่เห็นกรรมของตัวเองผู้สร้างมันเห็นเองเป็นเองบังคับตัวเองทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วให้พากันจดจำเอาดีให้ดีนะ ให้ไปปฏิบัติอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของเณรที่เป็นนี่นะ จะเป็นตัวอย่างสำหรับเราที่กำลัง ดีดดิ้นอยู่เวลานี้ให้ดีดดิ้นไปทางที่ถูกที่ดีนะ ถ้าผิดพลาดแล้วก็จะจมได้นะให้พากัน